นะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอาหางวันทามิพยามุจลินจะมหาราชา นาคาธิบดีพยามุจลินโทวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตาตันจะสัพพะโลกสมิงเทวามนุษยานังจะมหาโพคังจะมหาลาพังจะมหาเมตาตาจะมหาบารมีณนะได้เงินณนะได้ทองณนะได้โชคดีณนะได้ทรัพย์ณนะเปิดขุมทรัพย์ณนะล้างอาถรร ปิยานาโคปิโยนาคาขันทปริตังนโมพุทธายะนมพะพะัทะจะภักกสะนาสังสิโมอภิปูชยามิทุติยมปิกายาวาจจจิตตังอหังวันทามิพยามุจลินจะมหาราชานาคาธิบดีพยามุจลินโทวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตาตันจะ สัพพะโลกัสมิงเทวมนุษยานังจะมหาโพคังจะมหาลาพังจะมหาเมตตาจะมหาบารมีณนะได้เงินณนะได้ทองณนะได้โชคดีณนะได้ทรัพย์ณนะเปิดขุมทรัพย์ณนะล้างอาถรรพ์ปิยานาโคปิโยนาคาขันธปริตังนะโมพุทธายะนะมะพะทะ จะภาคสะนาสังสิโมอภิปูชยามิตะติยมปิกายาวาจาจิตตังอหังวันทามิพยามุจลินจะมหาราชานาคาธิบดีพยามุจลินโทว,วิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตาตันจะสัพพะโลกสมิงเทวามนุษยานังจะมหาโพคังจะมหาลาพัง จะมหาเมตตาจะมหาบารมีณนะได้เงินณนะได้ทองณนะได้โชคดีณนะได้ทรัพย์ณนะเปิดขุมทรัพย์ณนะล้างอาถรรปิยานาโคปิโยนาคาขันธปริตังนะโมพุทธายะณนะมพะพทะจะภักกัสนสะนาสังสิโมอภิปูชยามิ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวิรูปะเขหิเมเมตังเมตังเอาราประเถหิเมะพพยาปุต,ตเตหิเมเมตังเมตังกันหา โตมะเกหิจอะอปาทเกหิเมเมตัง,มตงเ,เ,มตปปเมตังทิปาทเกหิเมจะตุปะเทหิเมเมตังเมตังพหุป,ปะเทหิเมมามังอปาทโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทโกมามังจะตุป,ปะโทหิงสิมามังหิงสิพระหูป,ปะโท สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพพัตรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอัปปาโนพุทธโธอัปปาโนธรรมโมอัปปาโนสังคโฆปมานาวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตตปฏี ปุนานาพีสระภูมูสิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปติกามันตุภูตานิโสหังนมโมพะควะโตนมโมสัตตะนังสัมมาสัมพุทธานังวิรูปะเขหิเมเมตังเมตังเอราประเถหิเมสัพพยาปุตเต ิเมเมตังเมต e ังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทเกหิเมเมตังเมตังที่ปาทเกหิเมจะตุปะเทหิเมเมตังเมตังพหุปะเทหิเมมามังอปาทโกหิงสิมามังหิงสิที่ปาทโกมามังจะตุปปะโทหิงสิมามังหิงสิพหุปะโท สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพพัตรานิปัสสันตุมากินจิปาปามาคมาอัปปาโนพุทธโธอัปปาโนธรรมโมอัปปาโนสังคโฆปมานาวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตะปฏี คุณนานาพีสระภูมูสิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปฏิกมันตุปูตานิโสหังนมโมพควะโตนมโมสัตตะนังสัมมาสัมพุทธานังวิรูปะเขหิเมเมตังเมตังเอราปรเถหิเมสัพยาปุตเต หิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทเกหิเมเมตังเมตังที่ปาทเกหิเม е, จะตุป,ปะเทหิเมเมตังเมตังพะหุป,ปะเทหิเม е. มามังอป,ปาทโกหิงสิมามังหิงสิที่ปาทะโกมามังจะตุป,ปะโทหิงสิมามังหิงสิพะหุป,ปะโท สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพพัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปามาขมาอัปปาโนพุทโทอัปปาโนธรรมโมอัปปาโนสังคโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอหิวิติกาสตะปฏี ปุนานาพีสระภูมูสิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปติกะมันตุภูตานิโสหังนมโมพะคะวะโตนมโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังวิรูปะเขหิเม,มเมตังเมตังเอราประเถหิเมชัพพยาปุตเต หิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังที่ปาทะเกหิเมจะตุปะเทหิเมเมตังเมตังพระหุปะเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิที่ปาทะโกมามังจะตุปปโทหิงสิมามังหิงสิพระหุปปโท สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพพัตรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอัปปาโนพุทธโธอัปปาโนธรรมโมอัปปาโนสังคโฆปมานาวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตปฏี ปุนานาพีสระภูมูสิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปติกามันตุภูตานิโสหังนมโมพะคะวะโตนมโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังวิรูปะเขหิเมเม,เมตังเมตังเอราประเถหิเมสัพพยาปุตเต ิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทเกหิเมเมตังเมตังที่ปาทเกหิเมจะตุปะเทหิเมเมตังเมตังพหุบปะเทหิเมมามังอปาทโกหิงสิมามังหิงสิที่ปาทโกมามังจะตุปปะโทหิงสิมามังหิงสิพหุบปะโท สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพพัตรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปปาโนพุทธโธอัปปาโนธรรมโมอัปปาโนสังคโฆปะมาณนาวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตะปฏี คุณนานาพีสระภูมูสิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปติกมันตุปูตานิโสหังนมโมพะควโตนมโมสัตตันังสัมมาสัมพุทธานังวิรูปะเขหิเมเมตังเมตังเอราปรเถหิเมสัพพยาปุเต หิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจะตุปะเทหิเมเมตังเมตังพะหุปะเทหิเมมามังอปาทโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทโกมามังจะตุปะโทหิงสิมามังหิงสิพะหุปะโท สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพพัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปามาขมาอัปปาโนพุทธโธอัปปาโนธรรมโมอัปปาโนสังคโฆปมานาวันตานิสิริงสปานิอหิวิติกาสตะปที ปุณนานาพีสระภูมูสิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปติกะมันตุภูตานิโสหังนมโมพะคะวะโตนมโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังวิรูปะเขหิเม,มเมตังเมตังเอราประเถหิเมชัพพยาปุตเต หิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังที่ปาทะเกหิเมจะตุปะเทหิเมเมตังเมตังพระหุปะเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิที่ปาทะโกมามังจะตุปปโทหิงสิมามังหิงสิพระหุปปโท สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพพัตรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอัปปาโนพุทธโธอัปปาโนธรรมโมอัปปาโนสังคโฆปมานาวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตตปฏี ปุณนานาพีสระภูมูสิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปติกมันตุภูตานิโสหังนมโมพะควะโตนมโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังวิรูปะเขหิเมเม,เมตังเมตังเอราปรเถหิเมสัพยาปุตเต ิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทเกหิเมเมตังเมตังที่ปาทเกหิเมจะตุปะเทหิเมเมตังเมตังพหุปปะเทหิเมมามังอปาทโกหิงสิมามังหิงสิที่ปาทโกมามังจะตุปปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปปโท สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพพัตรานิปัสสันตุมากินจิปาปามาคมาอัปปาโนพุทธโธอัปปาโนธรรมโมอัปปาโนสังคโฆปมานาวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตะปที คุณนานาพีสระภูมูสิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปฏิกมันตุปูตานิโสหังนมโมพควะโตนมโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังวิรูปะเขหิเมเมตังเมตังเอราปรเถหิเมสัพพยาปุตเต หิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทเกหิเมเมตังเมตังทิปาทปเกหิเมจะตุปะเทหิเมเมตังเมตังพะหุปะเทหิเมเม,มามังอป,ปาทโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทโกมามังจะตุปะโทหิงสิมามังหิงสิพะหุปะโท สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพพัตรานิปัสสันตุมากินจิปาปามาขมาอัปปาโนพุทธโธอัปปาโนธรรมโมอัปปาโนสังคโฆปมานาวันตานิสิริงสปานิอหิวิติกาสตะปที ปุณนานาพีสระภูมูสิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปติกะมันตุภูตานิโสหังนมโมพคะวะโตนมโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังปัจจิมัตสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิธิกาเตปิตุมเห อนุรักษ์ขันตุอารคเยนะสุขเขนะจะอามุหะกสุภุณยคะอระหังพุทธโธนโมพุทธายะนาคีนาคะลาโพลาภะโพคาโพคะนมามิหังประสิทธิมังนโมพุทธายะมะอาุก ด้วยอำนาจพระรัตนตรัยข้าพเจ้าข้าพเจ้ามีความเชื่อมีความศรัทธาในทิพวะและบุญบารมีแห่งองค์เทพบุตรนาคราชทั้งสี่ตระกูลวิรูปกขััพยาปุตตะ กานหาโคตมะเอราปทะ,ะพยามุจลินนาคราชและพญานาคทุกหมู่เหล่าในทุกที่สานุทิศทั่วสากลจักรวาลข้าพะเจ้าขอถวายเครื่องบูชาสการะนี้ตลอดจนกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างสั่งสมมาและบุญจาก จงสำเร็จแก่องค์เทพบุตรนาคราชพญามุจลินนาคราชตลอดถึงนาคราชทุกหมู่เหล่าจงรับและจงประทานพอรอันประเสริฐให้บังเกิดความสุขความเจริญมีสเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดโชคลาภความร่ำรวยโชคดีตลอดจนถึงขอให้มีที่ดินที่อยู่อาศัย มีทรัพย์สมบัติอันมั่นคงดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดีและสร้างบุญกุศลได้ตลอดไปขอ,อคําอธิษฐานนี้จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ